ว่าทำไมชีวิตตัวเองไม่มีความสุข เหมือนตัวเองต้องพยายามจะมีความสุขแต่มันไม่มีอ่ะแล้วความสุขมันเกิดที่ใครอ่ะเกิดที่มึงไม่ใช่เหรออ่ะแล้วมึงจะไปหาจากใครอ่ะมึงไม่มีก็คือมึงไม่มีมึงอยากจะมีมึงก็เติมเข้าไปสิเพราะคนสร้างเหตุสร้างปัจจัยของความสุขคือตัวมึงอ่ะมึงไม่หาความสุขใส่ตัวแล้วมึงจะให้ใครเอาความสุขมาใส่ให้มึงอ่ะมึงไม่มีมึงก็ไปหาหาจากไหนอ่ะก็หาจากตัวเอง ด้วยการยอมรับตามความเป็นจริงในการใช้ชีวิตเดี๋ยวมันก็มีความสุขขึ้นเองถ้ามึงยอมรับแต่นี่มึงไม่ยอมรับตัวเองอ่ะไม่ยอมรับผลจากการกระทำในการใช้ชีวิตของมึงเองมึงก็เลยมีความทุกข์แล้วมึงก็ทุกข์อย่างเงี้ยต่อไปชักดิ้นชักงอร้องไห้น้ำตาไหลต่อไปใครจะช่วยมึงได้นอกจากตัวมึงเองย่าผมบอกหันหัวไปทางเมรุ ผีจะมาเอาชีวิตไปจริงไหมครับเออมึงสมควรตายอะนะตายจะแล้วกูว่าแนะนำตายเถอะ <coughs> ถ้ามึงกลัวขนาดนั้นอย่ามีชีวิตอยู่ต่อไปเลยหันหัวไปทางเมรุ อืมแล้วกูถามว่าบ้านมึงอยู่ไหนอ่ะกูถามว่าบ้านมึงอ่ะสมมติถ้าอยู่ลอสแอนเจลิสอย่างเงี้ยแต่มึงหันหัวทิศนางนอนเนี่ยองศาเนี่ยตรงกับเมรุที่ประเทศไทยพอดีมึงว่าตายไหมตรงไหมตรงตรงเหมือนกันเลยและคำถามคือทำไมเขาไม่ตายทำไมมึงจะตายตายซะง่ายๆจบไม่ต้องมีปัญหาเรื่องหันหัวทิศไงวิธีการง่ายที่สุดคือมึงตายซะมึงจะได้ไม่ต้องมากังวลว่ามึงจะหันหัวไปทิศไหนก็ตายซะจะได้จบเพราะอะไรมึงเชื่อว่าหันหัวไปทางเมรุแล้วมึงจะตายก็มึงมีความกลัวนี่มึงกลัวตายตายเลยมึงจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้ง่ายง่ายนิดเดียวมึงจะนอนทิศไหนมึงก็นอนไปเถอะ